อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากบ้านเรือนส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารที่สำคัญชาวบ้านที่นี่ยังขาดความรู้ด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานเมื่อเจ็บป่วยจึงรักษาพยาบาลตามมีตามเกิดแม้จะมีสถานีอนามัยอยู่ตามตำบลต่างๆก็ตาม แต่ก็ไม่มีแพทย์ประจำการอยู่ทำให้หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่13ไม่สามารถนิ่งดูดายในความทุกข์ร้อนของเพื่อนร่วมชาติได้จึงได้จัดทหารเสนารักษ์เดินเท้าออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการด้านสุขภาพของชาวอำเภอกรงปีนังฟรี และวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ทีมแพทย์ของหน่วยได้รับการประสานจากกองร้อยทหารราบที่ 4032 หรือฐานพระสุริโยไทยบ้านกูวาหมู่1ตำบลกรงปีนังว่ามีชาวบ้านสูงอายุและเด็กที่มีบ้านเรือนอยู่ในถิ่นทุรกันดารไม่สามารถเดินทางมารักษาได้ ทันทีที่ทราบข่าวร้อยโทนายแพทย์จิรศักดิ์ปรีชาวิบูลย์นายแพทย์หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่13ก็รีบเดินทางไปพบผู้ป่วยทันที ซึ่งก็มีคุณยายเจมีเนาะดอเลาะวัย80 ปีรอรับการรักษาอยู่เป็นรายแรก
เป็นโรคหอบซึ่งผมฟังดูแล้วเนี่ยก็เป็นหอบจริง ผมก็แล้วก็มีอาการอย่างอื่นก็คือมีอาการคันตามผิวหนังทั่วไปลักษณะเป็นผิวหนังแห้งๆผมก็เลยจัดยาขยายหลอดลมแล้วก็ ยา แก้คันกับยาทาให้คุณยายนะครับ
และนี่คือรอยยิ้มแสดงความดีใจและขอบคุณที่คุณยายเจมีเนาะมอบให้แก่คุณหมอที่ไม่ทอดทิ้งชาวบ้าน
Kalau nak mulai olak.